พาไปตะลุยกิน หนึ่งร้อย ร้านในงานเจดีย์ปากน้ำสมุทรปราการ ปีนี้ก็คือจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มีแต่ร้านเด็ดร้านดังให้กินเพียบ งานนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนนี้เลยทางสะดวกง่ายมากก็คือลง
เดิน
บี ที เอส ถึงสถานีปากน้ำเริ่มด้วยร้านอะไรแซ่บๆก่อนเลยนี่เลยเจ้าแม่ยำหอยนางรมเจ้าดังในต๊อกต๊อกเขาโรยกระเทียมเจียวให้แบบจุกๆมากทุกคนจุกเหมือนในคลิปเลย
มาเริ่ม
แล้วซีฟู้ดที่นี่ก็คือแซ่บมาก หอยก็คือสดหวานฉ่ำไปต่อกันที่ร้านนี้เลยดังมากร้านนมนางยักษ์คนต่อคิวเยอะมากทุกคน
คือ
รสชาติก็คืออร่อยเกินกว่าที่คิดอ่ะ มันแบบเปาะในปากเลย
แบบเปาะลงไปเลยอะทุกคนอร่อยมาก
แล้วก็นี่เลยเส้นหมี่คลุกอกไก่แม่ค้าก็คือแซ่บมากทุกคนตัวเส้นหมี่ก็คือแซ่บเกินเบอร์สุดๆแล้วคือเขาใส่อกไก่ให้คือแบบจุกๆเลยอะทุกคน
ส่วน
รสชาติบอกเลยว่าแซ่บเข้มข้นอร่อยมาก เส้นก็คือลวกมาดีเลิศเลิศเลิศบอกเลยว่าอาหารในงานก็คือราคาดีมาก สปาเกตตี้กล่องละ ยี่สิบ บาทก็คือถูกมากทุกคน หรือจะเป็นขนมต้มมะพร้าวแบบจุกๆก็คือคนเยอะสุดๆ